กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุ ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ ฮานอยสายด่วนนะคะ สี่สอง หลุดนะคะ หกเจ็ด มานะคะ มาตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะ นอกนั้นก็คือหลุดเนาะ ไม่เข้าเลยนะคะ แต่ก็ได้น้อยแรกก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์นะคะ สามเจ็ด นะคะ แล้วก็จะเป็น สี่แปด เนาะ แล้วก็ชุดเน้นนะคะ ก็จะเป็น สองสี่ นะคะ แล้วก็จะเป็น สี่สาม นะ จดไว้แคปไว้นะคะ รู้สึกว่าจะมีแต่สามนะพี่น้อง โอ้ รู้สึกว่าจะมีแต่สี่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม กดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดมินแถมไป คู่หนึ่งนะคะ หนึ่งห้าเนาะ ชอบตั้งแต่เมื่อวานนะไม่มานะคะ ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า